ค่ะพี่น้องมารับประทานอาหารด้วยกันเด้อ ข้าวหอมมานั่งกินดีๆ ลูก หนูต้องการอะไรคะ
น้ำ
เอากดมาค่ะ กดมาค่ะ ฮะ อ้า กินข้าวปุ้นบ่ล่ะ มาแกะ มาแกะอันนี้กินดีกว่าไหม กินไหมเหรอ ซื้อขนม เอ้า กินไปเดี๋ยวนี้ไปซื้อขนม ซื้อข้าวปุ้นเลยแล้วก็บ่แล้วขนมเนาะ
เราไปเลยซื้อขนม
ไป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 
บ้านตาหนู
เอาอันบ้านตาหนวงเนี่ยมันไกลก็นั่นนะ ซื้อบ้านแม่ปน เอาไว้น้ำอะที่แม่ซื้อเมื่อเช้า 5 บาทอะ
บ้านโตเกียวก็ได้
ฟังก่อน ไปไม่ได้ ข้ามถนนยาก ฝั่งนั้นรถเยอะ เส้นกลางไปไม่ได้ ต้องไปแค่เส้นแม่ปนพอ เส้นนั้นรถเยอะมาก เอาน้ำแดงสองขวดที่แม่ซื้อเมื่อเช้าเนี่ย แบบเดียวกันน่ะ ขวดละ 5 บาท มาสองขวด เราสองคน แล้วเอาน้ำแข็งมา 5 บาท ถูกไหม เป็น 20 บาท แล้วหนูก็เอาขนม 5 บาทพอ
โอเค
เออ นี่มีทั้งไข่ต้ม มีทั้งไอ้อะไรเยอะแยะ ยังจะไปซื้อขนมมาอีก ก็นั่นแหละ เอาน้ำกับขนม แล้วก็เอาน้ำแข็งมา 5 บาท ซื้อบ้านแม่ปนนี่ ไม่ต้องไปซื้อไกลหรอก ซื้อบ้านแม่ปนนี่ มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน มีไข่ต้มพร้อมเด้มื้อนี้ มีไข่ต้มนำ เพราะว่ายายหอมเป็นคนที่ชอบกินน้ำปลาร้า <laughs> แต่น้ำปลาร้ามันก็เป็นน้ำปลาร้าต้มนะ มันไม่จืด มันไม่มีพิษมีภัยอะไรกับเราหรอก เพราะว่ามันคือน้ำปลาร้าต้มเนาะพี่น้องนะคะ นี่เราตำซั่วเนาะ ตำใส่ข้าวปุ้นยั่วๆ แล้วเราก็จะซิมได้แบบนี้พี่น้อง แล้วก็จะมารับประทานด้วยกัน ข้าวเราก็จะจิ้มนิดนึงเนาะ จิ้มข้าวกับไข่นิดนึง อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บนี่ คันไผบ่มีแนวกินก็คิดเห็นเมนูหยังบ่ได้เนาะ ก็คือตำซั่วยั่วๆ เนาะนะคะ ตำยั่วๆ แล้วก็ใส่ไข่ต้มเนาะ มันก็จะแซ่บไป เป็นเมนูแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ เนาะ โอ๊ย ประตูมา ข้าวหอม จะล็อกประตูหน่อย มันดังแอดแอดแอดอยู่ จะแซ่บอีกแบบหนึ่ง ล็อกให้หน่อยค่ะ เอาไข่ต้มใส่ด้วยเด้อพี่น้อง มันจะแซ่บ นี่แหละเขาเรียกว่าแซ่บจนเลียง ข้าวหอมกดน้ำเย็นมาไว้หน่อย
โอ้
น้ำเย็นมา
เนี่ย
อยู่ในตู้เย็นอ่ะ เปิดออกมาเลย
กดแล้ว
เปิดมา
เปิดอะไร
กดน้ำเย็นมา หนูจะกินอีกไหมเนี่ย ไข่ต้มเนี่ย สุกแล้วเด้ เอากดน้ำมาแก้วนึง กดน้ำมาแก้วนึง
นี่เหรอ
จะไปซื้อก็ระมัดระวังเด้อ น้ำเย็นกดมาแก้วนึง จะไปซื้ออะไรก็ระมัดระวังเด้อ รถมันเยอะ เออ เออ นั่นแหละ รถมันหลาย เหี้ยแบบไปบ้านไม่
เอาอันนั้นมา เอาแก้วนั้นมา
เออ นะ
มันมีน้ำอยู่
อย่าลืมน้ำแข็งนะ
เอามา
ไม่ต้อง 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 ไป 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 ไปซื้อเลย ระวังเด้อ ขี่ดีๆ เด้อ
เออ
เออ จะบอก จานเนาะ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด เปิดเลย หอม หอม เปิดออกเลย
เท้าก่อน
เดี๋ยวแม่โซ่มา เปิดประตูเลย ร้านนี้กันเนาะ โอ้ย บอกคำหนึ่งมันก็ไปคำหนึ่ง ดึงประตูออก มันมืด คนนั่งถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวแม่โซ่จะมา มันเอาอัน มันเอาอันน้ำผสมมาให้
เอาเงินทอนนะ
ไม่ต้องทอน
ไม่ หมายถึงเงินทอน ทอนข้าวปุ้นน่ะ
อยู่ในถุงเหรอ
เออ
เอา ไป ไปซื้อขนม 5 บาทนี่ก็ไปซื้อเอาอีกไป เอาลูก เอา เอา 5 บาท
10 บาท เอาไปทอน 5 บาท
มาเอา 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 จะได้ซื้อขนมสองห่อไง เอา
แต่ว่าได้ซื้อขนมสองห่อก็มีตังค์
ก็นั่นไง ก็เพิ่มเงินไง ก็แม่เอาน้ำแข็งกับน้ำแดงคนละ 5 บาท น้ำแข็ง 5 บาท มันก็เป็น 10 15 ใช่ไหม ขนมก็เอา 10 เอา ข้าวหอม แม่ให้ขนมหนูอีกสองห่อเลยเนี่ย เอา หนูอยากได้ขนมอะไรหนูก็ซื้อเอาเลย เอา หนูอยากได้ขนมอะไรหนูซื้อเอาเลย เอาไป ไปซื้อเอาร้านค้าเด้อ ไป ขี่ดีๆ แบบเด้อพี่น้อง ไปแล้ว ตะเล็ดตะเล็ดตะเล็ดไปแล้ว
อันนี้ซื้อน้ำ อันนี้ซื้อน้ำหนึ่งขวด อันนี้ก็ซื้อน้ำหนึ่งขวด
โอเค แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็ขนมจบ
ไม่ ซื้อขนม ขนมคนละห่อ
ก็น้ำแดงมากินกับน้ำแข็งคนละขวดไง
เอา เราจะเอาเงินนี้มาทำไม
ก็ซื้อขนม 10 บาทไง ให้ข้าวหอมซื้อสองห่อ 10 บาท ตอนแรกบอกให้ซื้อห้า แม่เพิ่มให้หนูอีก 5 บาทนะ หนูอยากกิน 10 ห่อ 10 บาท หนูก็ซื้อสองห่อไงลูก เออ หนูซื้ออะไร หนูอยากเอาอะไร เอา 10 บาท ค่าขนมหนูน่ะ
ขนมมันห่อละ 20 นะ
เอาห่อละ 10 บาทก็พอแล้ว ห่อเล็กมันก็มีอยู่ อุ้ย เสียห่อ 20 คุณบอกตัวเท่ากำปั้นเนี่ย แซ่บเด้พี่น้อง น้องหอมเป็นคนมักกินข้าวปุ้นเท่าใดเท่าใด ไปแล้ว ตีลีตีลีตีลีไปแล้ว เอาเงิน 25 บาทไปร้านค้าแล้ว เพราะว่ามื้อนี้หมู่เพิ่นมา เลยสิซื้อน้ำแข็งมานำ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน มันสิมีไข่ต้ม ไข่ต้มนี่จะเป็นเมนูเสริมในการกินกับส้มตำ กินก็จะอร่อยไปอีกแบบมันอุ่นท้องเนาะ มันเฮ็ดให้เราบ่เจ็บท้อง เวลาเรากินอิหยังเผ็ดๆ เราต้องเอาข้าวปุ้น แล้วก็เราก็ต้องเอาไข่ต้มใส่นำ อันนี้เป็นข้าวเหนียว กินง่าย อันนี้กินกับข้าวเหนียวกับไข่ต้มได้ เมนูไข่ต้มข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ตำบักหุ่ง ได้แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ จะเอาช้อนหรือเอามือก็แล้วแต่เราเนาะ มันอร่อยก็กินพี่น้อง นี่ละข้าวเช้าข้าวสวยมันสิควบกันสิละย่าหอมนะ ว่าจะไลฟ์หน่อยเขาก็ห่วงเล่นโทรศัพท์แล้ว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหอมเข้าหลังบ้านพี่น้องเอาก็ได้เนาะ รับชมกันทางวิดีโอเอาก็ได้เนาะนะคะ ก็จะแซ่บ จังซี้มันก็แซ่บละเนาะ กินผู้เดียว <laughs> หลานหนึ่งอิ่มแล้ว หลานน้อยอิ่มแล้ว กินแล้ว อยู่ข้างๆ นั่นอิ่มไปแล้ว เพราะว่าแยกครกบ่ใส่พริกให้ลาวหลาย ครกติดครก พริกติดครกแล้วก็ไปแล้ว อิ่มแล้ว ไปหาขนมแล้ว ก็จะเป็นการรับประทานอาหารเช้าเที่ยงเย็นอยู่ดี <laughs> เช้ากับเที่ยงมันจะอยู่ในลักษณะเวลาเดียวกันเนาะ น้องหอมก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้า ข้าวเช้าก็สิเป็นขนม หรือโจ๊ก ข้าวต้มนั่นแหละเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็จะเป็นใกล้จะเที่ยงก็จะเป็นอาหารเช้าสายเนาะ ควบกันไปเลยนะคะ ก็จะต้มไข่หรือหุงข้าวขึ้นมาเนาะ ก็จะเอาเวลาที่เหลือไปทำงานอย่างอื่นบ้างเนาะนะคะ หุงข้าวด้วยข้าวเหนียวนะคะ ใช้วิธีหุงข้าวด้วยข้าวเหนียว อันนี้หมู่เพิ่นคั้นตัวนี้พี่น้อง เพิ่นเอามาฝากน้องอินดี้แชนแนล แล้วเอาอันแม่ย่าลาวเลยเอาอะไรนี่ อันนี้มาฝาก หน่อไม้ส้มพี่น้อง เป็นคนที่ชอบกินข้าวปุ้นแต่ไหนเท่าใด ก็กินข้าวปุ้น มากินด้วยกัน เมนูเด็ดของเราก็คือตำบักหุ่งนะคะ ไม่มีอะไรแซ่บเกิน มากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ไข่ต้ม อร่อยมากเลย กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง รับประทานกับข้าวเหนียวเนาะ แซ่บ เดี๋ยวหอมจะแกะไข่ต้มอีกหน่วยหนึ่งเนาะ เพราะว่าต้มสามหน่วย เดี๋ยวถ้าหิวอีกก็ต้มใหม่ น้องข้าวหอมเขาอิ่มแล้ว ก็จะเป็นก๋วยจั๊บแหละ ให้เรากินส่วนก๋วยจั๊บหรือไข่ต้มหรือข้าวเหนียว เขาก็จะกินแบบทอดไข่ดาวยางมะตูม ก็จะชอบแบบนั้น เป็นไข่ดาวยางมะตูมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เราก็จะกินใส่ข้าวปุ้นเนาะ ได้ ยั่ว อันนี้น้ำปลาน้อยนะพี่น้อง น้ำปลาน้อย โรยกิน เอาละพี่น้อง ได้เวลาสมควรแล้วเนาะ 10 กว่านาทีแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆ ท่านเนาะนะคะ 10 กว่านาทีแล้วเนาะนะคะ นี่ก็คือตำบักหุ่งใส่ไข่ต้มเนาะ ตำข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ อันนี้ก็คือหุงข้าวเหนียวนะคะ ใส่หม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้คือ <laughs> หน่อไม้ส้ม นี่คือที่เพื่อนเพิ่นเอามาฝากเนาะนะคะ เพิ่นคั้นเองเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ข้าวหอมนฤมลด้วยนะคะ ใช้พริกแห้งก็ได้นะคะ นี่พริกแห้ง หอมใช้พริกแห้งเพราะว่าพริกสดหมดเนาะ ก็ใช้พริกแห้งได้เนาะนะคะ ปลาร้าขวดน้อยๆ อย่างนี้เนาะนะคะ ใส่ส้มตำเรานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ